ครับ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้ผม นัตโตราชา Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต วิธีการวัดลูกปืนนะครับ ในการที่สำหรับนานาจะสั่งซื้อลูกปืนผ่าน เพจของเรานะครับ หรือทาง Shopee Lazada นะครับผม วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการวัดคร่าวๆนะครับผมแล้วส่ง วิธีการวัดนี้มา ส่งขนาดมาสั่งกับเราได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมก็ผมจะมาสาธิตสองขนาดนี้นะครับผมว่าสองขนาดนี้วัดยังไงนะครับผม อ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยกันนะครับผมตัวใหญ่ๆเนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็เริ่มจากนานามีตลับเมตรมีไม้บรรทัด ถ้าให้ง่ายสุดก็เป็นเวอร์เนียแบบนี้นะครับจะวัดง่ายนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมสอนแบบ อ่าอุปกรณ์ที่มีภายในบ้านของนานาดีกว่านะครับผม อ่าเริ่มจากวัดยังไงนะครับนานาเคยเห็นเบอร์ลูกปืนนะนะครับผมที่อยู่ใน เว็บไซต์ ไม่ใช่เว็บไซต์สิแพลตฟอร์ม Lazada และ Shopee นะครับก็จะมีอยู่ สามตัวเลขนะครับที่จะ เขียนไว้ใน ในไอตัวเลือกสินค้านะครับว่าจะมีอาจจะมีสามคูณสิบ คูณสี่ หรือสี่คูณสิบเอ็ดคูณห้าอะไรแบบนี้นะครับเขาหมายถึงอะไรนะครับผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับผมอ่าอย่าง อ่าตัวเลขข้างหน้านะครับตัวเลขข้างหน้าคือ สามสมมติเป็นสาม แปด สี่นะครับสามข้างหน้าก็คือนี่ครับผมสามข้างหน้าก็คือ อ่าวงในนะครับผมเขาจะวัดวงในเนี่ย วงในก่อน นะฮะ อ่าวงในก่อนนะแล้วก็ ต่อมา สมมติเป็นแปด แปดเขาก็จะวัดรอบนอกนะครับผมรอบนอกก็คือรอบนอกนี้ฮะวงนอกเนี้ย รอบนอกรอบตัวเลยนะครับผมรอบตัวเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นความหนานะครับความหนาความสูงหรือเปล่าแล้วแต่นานาจะเข้าใจนะครับก็คือตัวนี้นะครับความหนา ของลูกปืนนะครับผม อ่าวัดวัดยังไงครับวัดเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับผม หน่วยมิลลิเมตรอย่างนี้นะครับผมคือที่เราเรียนมานะครับก็จะมีหนึ่งเซนติเมตรก็จะมีอยู่สิบมิลลิเมตรนะครับก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างนี้ครับผมอ่า วิธีการวัดนะครับก็เริ่มจากวงในก่อนนะครับนานาก็เอา กะให้ อ่า ไม้บรรทัดนะครับหรืออ่าตลับเมตรของเราเนี่ยอยู่ อยู่ครึ่งกลางของลูกปืนนะครับอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ เนี่ยกึ่งกลางของลูกปืนนะครับไม่วัดบนวัดล่างเกินไปนะครับให้อยู่กลางๆนะ อ่าเริ่มอย่างนี้เลยนะ เราก็เอาขนาด จุดเริ่มต้นนะครับผมเอาเลขสิบแล้วกันจุดเริ่มต้นน่ะ เนี่ยจะได้นับง่ายนะครับจุดเริ่มต้นแล้วก็ให้ลูกปืนอยู่กึ่งกลางของลูกปืนนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมก็มานับเลยนะครับว่าอ่าขีดเริ่มจาก อ่าเลขสิบเนี่ยนะครับ ผมจะรับขีดต่อไปเลยนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี่ แปลว่าลูกปืนลูกนี้ วงรอบในก็คือ อ่า แปดมิลนะครับผมแปดมิลลิเมตรอ่าเข้าใจไหมครับเนี่ย นับใหม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเงี้ยครับผม ก็ได้ตัวเลขที่หนึ่งแล้วนะครับ ตัวเลขที่สองครับเหมือนเดิมครับ ผมก็จะขยับมาผมจะวัดวงนอกนะ วงนอกนี้นะครับสองข้างนี้ นี่ ผมก็ขยับมาให้มันตรงกับเลขสิบนี้นะครับ แล้วผมก็เริ่มนับเลยครับ นับเส้นต่อไปเลยสิบจากสิบมาก็เป็นนับหนึ่งตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นรอบนอกนี้ก็จะเป็นสิบสองนะครับ นี่เห็นไหม อ่าแปลว่าลูกปืนเบอร์นี้ คือแปดคูณสิบสองอ่ารู้แล้วสองตัวนะครับ ทีนี้ อ่าเราก็มาวัดความหนากัน ว่าวัดยังไงนะครับ ผมก็เริ่มเลขสิบเหมือนเดิมนะครับ ผมเนี่ย เริ่มเลขสิบเหมือนเดิมเราก็นับเลยครับ นับตัวเลขนับขีดถัดไปนะ หนึ่ง สอง สามนะครับแปลว่าลูกปืนลูกนี้ก็คือแปด คูณสิบสองคูณสามนะครับ นี่ง่ายไหมครับผม จบไปแล้วครับหนึ่งตัว อ่าตัวต่อไปครับ นี่ให้เห็นชัดเจนเลยนี่นี่ ตัวต่อไปก็เริ่มนับ เหมือนกันครับผม นับได้เลย เห็นไหม ผมก็จะวัดริมในก่อนนะครับ ริมในก็คือตัวนี้ริมในกับถึงขอบนี้นะครับ แล้วก็พยายาม ให้มันอยู่กึ่งกลางของลูกปืนนะครับ ขีด เลขสิบนี้นะครับ ผมอ่าสมมติผมเริ่มต้นจากเลขสิบ ผมก็นับเลยครับ นับตัวขีดถัดไปนะครับ เห็นหรือเปล่าฮะ ตัวเล็กๆหน่อยนะขีดถัดไปก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่ถึงขอบนี้ ห้าขีดนะครับ อ่าแปลว่าลูกปืนลูกนี้วงในอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็วงนอกครับ ตัวที่สองอ่าตัวเลขที่สองเป็นวงนอก ก็ทำเหมือนเดิมครับ วงนอกสองวงนี้เหมือนลูกลูกเมื่อกี้นะ ผมก็จะมาวางที่เลขสิบแล้วก็ขอบนอกอย่างเงี้ยอ่าก็นับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าคูณแปดนะครับ แล้วก็ อ่าตัวที่สามก็คือความหนานะครับ ตัวเลขที่สามคือความหนาก็คือ นับขีดได้เลยหนึ่ง สองเนี่ยแปลว่าลูกปืนลูกนี้ก็คือ อ่าห้า ห้าคูณแปดคูณสองนั่นเองครับผมอ่าง่ายไหมครับนานะครับผมนี่ก็คือวิธีการสาธิตการวัดลูกปืนนะครับสนใจสั่งซื้อได้ทางเรานะครับเนี่ยร้านราชาฟิชชิ่งนะครับมี Facebook Lazada Shopee นะครับผมก็สะดวกทางไหนก็สั่งทางนั้นได้เลยนะครับ อ่าเรายินดีให้บริการนะครับผมหรือจะโทรมาปรึกษาได้ครับคุณแม็กคุณโต้คุณบินอ่าแล้วแต่สะดวกนะครับผมอ่า ก็วันนี้ก็การสาธิตก็จบลงไปแล้วนะครับ นานาสนใจลูกปืนเกรดไหนลองปรึกษาเราได้ครับเรามีทุกเบอร์นะครับผมเราจะพยายามหามา จำหน่ายให้ทุกท่านได้ครบครันทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนสปินนิ่งลูกปืนรอกเบสลูกปืนรอกหยดน้ำนะครับ อ่าเราจะหามาให้ครบเลยนะครับทุกเบอร์พยายามหามาอยู่นะครับอ่าวันนี้ก็ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับขอลานานาไปก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ